TECNO SPARK ยี่สิบ Pro แรมจุใจให้ความบันเทิงเต็มอิ่ม
สวัสดีครับ มาพบกับผมทีม IT Fast แล้วนะครับ ในคลิปนี้ทาง Tecno Mobile ก็ส่ง สาม สมาร์ทโฟนนะครับ ในซีรีส์ TECNO Spark ยี่สิบ มาให้ผมพรีวิวและรีวิวกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเริ่มต้นตัวเริ่มต้นก็เป็น TECNO Spark ยี่สิบ ซี นะครับ แล้วก็ TECNO Spark ยี่สิบ แล้วก็ TECNO Spark ยี่สิบ Pro นะครับ มี สาม รุ่นนะครับในซีรีส์นี้ อ่า ก็ ผมจะมาบอกสเปคคร่าวๆของแต่ละรุ่นก่อนนะครับ เริ่มต้นกันด้วยที่ TECNO Spark ยี่สิบ ซี นะครับ ก็จะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหก นิ้วครับ เอช ดี Plus นะครับ มีค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ และ Touch Sampling Rate หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ มีเม็ดพิกเซลนะครับ สองร้อยหกสิบเก้า พิกเซล per inch ความสว่างอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ nit นะครับ กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสิบสาม ซี พี ยู ใช้เป็นนะครับ ที หกศูนย์หก ครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ อ่า นะครับ ส่วนแรมให้มาที่ สี่ กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ถือว่าแรมจัด ถือว่ารอมจัดเต็มมากเลยนะครับ แล้วก็ ตัวกล้องหลังนะครับ ให้มา สิบสาม ล้านพิกเซลครับ ตัวกล้องหลัก แล้วก็เลนส์ เอ ไอ Cam อีกตัวนะครับ พร้อมด้วยไฟแฟลช อ่า เอ่อ แฟลช Duo นะครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปดล้านพิกเซลครับ มีลำโพงสเตอริโอ speaker คือบนล่างนะครับ ลำโพงบนล่าง แล้วก็ Type C นะครับ Type C ด้วย ชาร์จ ชาร์จที่ สิบ วัตต์นะครับ <coughs> ความ ความเร็วในการชาร์จ สิบ วัตต์ โอเค มาดูสเปคคร่าวๆของรุ่นถัดไปนะครับ กับ TECNO Spark ยี่สิบ อ่า ตัวนี้ฮะ TECNO Spark ยี่สิบ ก็จะมีหน้าจออยู่ที่ หกจุดหก นิ้วนะครับ เอช ดี Plus มีค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ เช่นกันนะครับ แล้วก็ Touch Sampling Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ เอ่อ เม็ดพิกเซลอยู่ สองร้อยหกสิบเก้า พิกเซล per inch ความสว่างของหน้าจออยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ nit นะครับ แล้วก็ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ ซี พี ยู เป็น จี แปดสิบห้า นะครับ MediaTek ครับ Helio จี แปดสิบห้า นั่นเอง แล้วก็ให้แรมมาที่ แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก นะครับ มีกล้องหลังครับ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็กล้อง เอ ไอ Cam นะครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลครับ ให้แบตเตอรี่ ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ รองรับชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ fast charge ด้วย เออ volume ครับ แน่นอนครับ ต้องเป็น speaker Dual Speaker ครับ คือลำโพง บนล่างครับ แล้วก็มี Type C แน่นอนครับ อ่าเรามาต่อกันกับตัว พี่ใหญ่ครับ TECNO SPARK ยี่สิบ Pro นะครับ รุ่นนี้ก็จะมีหน้าจอที่ หกจุดแปด นิ้วฮะ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วฮะ มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับลื่นไหลแน่นอนครับ แล้วก็ Touch Sampling Rate อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ มี Body Ratio อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ความสว่างของหน้าจออยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ nit นะครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์กันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสิบสาม จี พี ยู เป็น Helio G เก้าสิบเก้า ครับ ชิปเล่นเกมนะครับ ส่วนแรมให้มาที่ แปด กิก มีมี สองรุ่นย่อยนะครับสำหรับ TECNO SPARK ยี่สิบ Pro นะครับ ก็รุ่นแรม แปด กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก กับรุ่นแรม สิบสอง กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ สามารถเพิ่มแบบเพิ่มแรมเสมือนได้อีก รุ่นแรม แปด กิกก็เพิ่มได้อีก แปด เป็น สิบหก นะครับ ส่วนรุ่นแรม สิบสอง เพิ่มได้อีก เก้า นะครับ ก็เป็น ยี่สิบเอ็ด กิกเลยทีเดียวครับ เยอะมากครับ ส่วนกล้องหลังฮะเลนส์หลักความละเอียด หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซล อ่า แล้วก็มี เอ ไอ Cam นะครับ แล้วก็เลนส์ macro อีก สอง ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลครับ อืม ชัดเจนมากครับ แล้วก็ อ่า ตัวนี้แบต ห้าพัน นะครับ มีรองรับชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ fast charge ด้วย ลำโพงบนล่างแน่นอนครับ Duo Speaker นะครับ แล้วก็มีรูหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ด้วย อ่า อ่า เรามาดูความลื่นไหลกันต่อนะครับ กับ TECNO SPARK ยี่สิบ Pro นะครับ ตัวนี้ที่เขาให้ผมมารีวิวนะครับ อ่า ความลื่นไหลคือลื่นครับ ติดมือดีครับ ลื่นติดมือ แล้วก็ดู ลองดู อันนี้คือถึง ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะ ตัวค่า refresh rate นะ ดูที่ Facebook นะฮะ ลื่นฮะ ลื่นฮะ คือปัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วขึ้นอยู่กับเน็ตของบ้านใครแล้วครับ คราวนี้ของแต่ละบ้านครับว่าเน็ตแต่ละบ้านแรงแค่ไหนนะครับ ตัวหน้าจอโอเคครับ ลื่นดีมากเลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เขา คือตัวนี้ปรับได้หลายหลายนี่นะ หลายระดับมากเลยนะ อ่า แล้วดู ดู Facebook ไปแล้ว ดู YouTube บ้างเนาะ YouTube นะฮะ นี่ฮะ YouTube อืม YouTube อ่า ให้ดูอะไรดีเนาะ เสียง เดี๋ยวผมมาดูระบบเสียงครับ ดี ที เอ็กซ์ ลำโพงฮะ บนล่าง สเตอริโอของเขานั่นเอง อ่า ปรับเสียงสุดเลยนะ เสียงดีมาก เสียงดีมาก บอกเลยเสียงดีมาก อ่า ลำโพงสเตอริโอบนล่าง ภาพก็ดีฮะ มีมิติความมืดความสว่าง โอเคครับ เออ นานเกินเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ เรามาดูกล้องกันต่อดีกว่าครับ นี่ฮะ กล้องหลังของเขา ของ TECNO SPARK ยี่สิบ Pro นะครับ ความละเอียดถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะตัวเลนส์หลักนะครับ แล้วก็เลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ เอ ไอ อีกตัวนะครับ เนี่ยดูกล้องเขาก็จะมีโหมดต่างๆให้เลือกมากมายครับ ทั้ง ซ้ายสุดก็จะเป็น ภาพยนตร์ครับ โหมดภาพยนตร์ชอบเล่นมากเลยตัวนี้ แล้วก็มีโหมด วิดีโอ แล้วก็มี เอ ไอ Cam มีภาพรูปบุคคลนะครับ แล้วก็ โหมดประสิทธิภาพในที่มืด แล้วก็เพิ่มเติมก็จะมีให้เลือกเยอะเลยนะครับ นี่แหละครับ อลองดูกันเนาะ โอเค เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวผมให้ไปดูภาพตัวอย่างที่ผมถ่ายมาดีกว่า แล้วผมจะอธิบายไปเรื่อยๆเนาะว่ามีอะไรยังไงกันบ้างนะครับ กล้องกล้องเดี๋ยวลืมบอกกล้องหน้าเขา สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ เรียกว่าจัดเต็มมากนะครับ เนี่ยหมด หนึ่งร้อยแปด ล้านของเขา อ่าลองถ่ายดูก่อน ปึ๊บ ปึ๊บนี่ ขอประมวลภาพนิดนึงอ่ะนะฮะ ดูแสงเงาครับ ดูแสงเงาที่ นะฮะ แสงเงาที่เขาให้มาในภาพ ความละเอียด ความแบบสีสัน สมจริงมากครับ ร้อยแปดล้านของเขา สามารถขยายใช้งานได้จริงๆเลย เรามาดูภาพตัวอย่างภาพถ่ายนะครับ ภาพถ่ายตัวอย่างนะครับ ที่ผมถ่ายมาให้ดูนะครับ สีสันก็ออกโอเคครับ สวยครับ อิ่มตัวอิ่มสีดีครับ แล้วก็ ฮะภาพสมจริงมากเลยครับ ไม่ได้ว่าฉูดฉาดอะไรมากมายเหมือนแบบบางแบรนด์นะ <laughs> อ่า ผมบอกกันตรงๆว่าสีเขาบอกธรรมชาติครับ ไม่ได้ฉูดฉาดมาก บรรยากาศภาพโดยรวมโอเคเลยครับ สวยเลยครับ อ่า สีโทนสีดำ สีน้ำตาลออกสวยมากครับ อันนี้เป็นภาพเซลฟี่ครับ ภาพเซลฟี่ของน้องนางแบบครับ จะเห็นว่าน้องนางแบบภาพถ่ายออกมาหน้าเนี่ยนะครับ ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะครับ ดูดูดูเอาครับ ดูเอาครับ คือว่าภาพออกมาสวยครับ อืม ให้ผิวพรรณสวยครับ โดดเด่นมากเลยครับ อ่า อันนี้ภาพบุคคลนะครับ ภาพบุคคลนะ หลังจะเบลอเบลอหน่อยนะครับ
ถ่ายวิดีโอกล้องหลัง TECNO SPARK ยี่สิบ Pro รีวิวกล้องหน้า TECNO SPARK ยี่สิบ Pro
ต่อไปก็จะเป็นโหมดภาพยนตร์นะครับ ที่ผมชอบครับ ของ TECNO SPARK ยี่สิบ Pro นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพอาหารนะครับ จะเห็นว่า น่าทานมากครับ ออกมาสีสันสดใสครับ สีสันแบบดูดีเลยครับ เป็นธรรมชาติ อ่า นี่ภาพตัวอย่างดอกไม้ ต่อไปก็เป็นภาพในที่มืดครับ อ่า ซ้ายมือจะเป็นแบบ เอ ไอ ปกติฮะ เอ ไอ Cam ส่วนขวามือก็จะเป็นแบบ อ่า ประสิทธิภาพในที่มืดนะครับ สวยงามครับ เรามาดูสีกันต่อเลยนะครับ กับ TECNO SPARK ยี่สิบ Series นะครับ เริ่มกันที่ TECNO SPARK ยี่สิบ ซี นะครับ ก็จะมีทั้ง Gravity Black นะครับ คือสีนี้เอง Gravity Black คือสีดำๆนะครับ ผิวสัมผัส แล้วก็คล้ายๆโลหะนะฮะ เป็น เป็นแบบ skin เขาจะเป็นคล้ายๆโลหะนะครับ แล้วก็มีสี Mystery White อีกสีนึงก็คือ Magic Skin Green และสีสุดท้าย Alpine Gold Glow นะครับ ก็จะมีสีสีให้เลือกด้วยกันครับ แล้วก็มาต่อกันกับตัว TECNO SPARK ยี่สิบ ซี นะครับ ก็จะมีสีสีครับ Gravity Black อ่า Cyber White Magic Skin Blue นะครับ แล้วก็ Neo Gold นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ ตัวพี่ใหญ่ครับ Spark ยี่สิบ Pro นะครับ ตัวนี้ก็จะมี Moonlit Black ครับ อ่า Frosty Ivory แล้วก็ Sunset Blush แล้วก็ตัวนี้ฮะ Magic Skin Green นะครับ สวยมากเลย ตัวนี้มี texture เลยนะ texture ตัวนี้ก็สวยมาก แต่ผมใส่เคสไว้อยู่นะ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการรีวิว TECNO SPARK ยี่สิบ Pro นะครับ และ TECNO SPARK ยี่สิบ Series ทั้ง สาม รุ่นย่อยนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ